โอ้ตะกนเอาอีกแล้ว
ลูกปลายังไงตกลูกปลา มีความสุขครับตก
เป็ด ตกพวงเป็ดพวงใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
พวงนะครับ
เป็ดพวงครับเป็ดพวงครับมีความสุขครับตกตัวเล็กๆครับไม่เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะได้ปลากินใช่ไหมครับ
ปลากินนะครับ ปลาเกมนะครับ ปลาเกมก็ได้แล้วมะพร้าว
เขาได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่มะพร้าวก็ไก่มาแล้ว พันเหยื่อ ขึ้นมาแล้วครับเต็มพวงเลยครับ
โอ้โหเต็มพวงเลยครับ
ปากกว้าง
เก๋าลิงปากกว้างเก๋าลิง3ตัวนะครับโอ้โหตกทีละพวงเลย
โอ้ยหลุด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 
โอ้ยหลุดไปตัวนะครับ2ตัวเป็นไรเอ่ย
ลิง
เก๋าลิงนะครับโอ้โหพอดีจานนะฮะกำลัง ทานอร่อยเลยครับ เดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่กับ Longlay นะครับวันนี้ขอตัวไปกินอาหารก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่า เราทำเมนูอะไรกันนะครับ ครับเราอยู่กับมาลาซีฟู้ดครับที่เราทำปลาสดๆกันนะครับ นี่คือปลาเก๋าลิงที่เราตกได้นะครับ
ขั้นตอนแรกก็นำปลาเก๋าลิงที่เราตกได้สดๆจากทะเลนะฮะ มาขูดเกล็ดแล้วก็ เอาไส้เอาเครื่องในออกให้หมดนะครับผม
เดี๋ยวมาดูกันครับทำอะไรกินกันครับ
หลังจากนั้นก็เตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นตามตัวอย่างที่ให้ไว้เลยนะครับ เตรียมไว้2ส่วนคือส่วนผสมของน้ำซีอิ๊วกับส่วนผสมของผักโรย ต้มน้ำให้เดือดนะฮะแล้วก็นำปลาเก๋าลงไปนึ่งนะฮะใช้เวลาประมาณ 10-12 นาทีจนปลาเริ่มสุกนะฮะแล้วก็เทน้ำในจานทิ้งนะครับเคล็ดลับของเราก็คือ ให้ โรยขิงไปในบนตัวปลานิดนึงนะฮะเพื่อดับกลิ่นคาวของตัวปลานะครับผม หลังจากนั้นก็โรยส่วนผสมของผักโรยลงไปบนตัวปลาหลังจากนึ่งเสร็จนะครับ นำส่วนผสมของน้ำซีอิ๊วราดลงไปบนตัวปลา หลังจากนั้นก็นำปลาไปนึ่งต่อประมาณ 5 นาทีนะครับ เมื่อปลาสุกดีแล้วนะฮะเราก็เจียว น้ำมันร้อนๆนะครับราดไปบนตัวปลาอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูปลาเก๋าลิงนึ่งซีอิ๊วของเรานะครับ
เตา ขอน้ำปลา
เมนูของเราเก๋าลิงนึ่งซีอิ๊วนะครับปลาสดๆจาก Longlay เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือปลานึ่งซีอิ๊วนะครับปลาสดๆเมนูจาก กำลาซีฟู้ดเดี๋ยวลองชิมกันเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม เดี๋ยวเขาไปจับ ดึงมาเลย อย่าไปเยอะเก๋าลิงนึ่งซีอิ๊ว ชิมกัน ร้อนๆนึ่งสดร้อนๆนะฮะ ลองดูเนื้อเขานะครับ โห ขาวใสมาก นะ ครับ นะฮะ ว้าว นิ่มครับหวานนิ่มเนื้อมัน ไม่แพ้ปลาเก๋าตัวใหญ่เลยผมว่าดีดีครับหาง่ายครับปลาเก๋าลิง ทำเมนูอะไรก็ได้ครับตัวพอดีฝ่ามือ ตกก็ง่ายครับเมนูนี้เยี่ยมครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ เยี่ยมทุกเมนู อ่ะตัวนี้เป็น tester เรามา test ปลานึ่งซีอิ๊วเก๋าลิงนะครับ เนี่ยใสเลยครับ
เด็ดมาก
เด็ดมากนะ
เด็ดมากครับ
นิ่ม
เด็ดมากเด็ดมาก
นะ หาง่ายปลาตัวนี้เดี๋ยวเรานะนำมาทำเมนูอื่นกันบ้างวันหลัง
ครับ
ผ่านนะครับผม
ผ่านครับ
ให้ผ่านครับ
ผ่านครับ